มีแต่ลูกใหญ่ๆค่ะทุกคน เสียดายมากเลยทุกคนเนี่ยมันแก่แล้วเนี่ย สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ตุ๊กตามาเก็บนี่นะคะ มาเก็บมะระนะคะมะระเริ่มแก่แล้วค่ะทุกคนก็ดีเก็บดีกินแล้วนะคะ มีคนสั่งประมาณ หกถึงเจ็ด กิโลเนี่ยแหละค่ะทุกคน แต่ก็จะตัดไปนะคะ ทั้งแจกทั้งแถมค่ะทุกคนแบ่งกันกินนะคะ เราปลูกมาแล้วก็ปลูกมาแล้วสวยนะคะ เราได้กินนะคะ แต่บางคนที่เขาไม่มีพื้นที่เขาก็อยากกินนะคะ ทุกคนจะขายแพงก็ไม่ได้ค่ะ ก็แบ่งๆกันกินนะคะ นี่ค่ะทุกคนลูกใหญ่ๆเลยนะคะ เนี่ยค่ะเท่าหน้าเลย อันนี้อีกลูกหนึ่ง เนี่ยค่ะ มีแต่ลูกงามๆทุกคน โอ้ยเสียดายมากเลยทุกคนเนี่ยมันแก่แล้วเนี่ย เอาไว้เม็ดมันอย่างเดียวเลย เนี่ยแก่ไปแล้วสองลูก อดเลยอดจ้อยเลย เอาไว้เก็บเม็ดแล้วกันค่ะทุกคน เนี่ย มันเหลืองหมดแล้วอ่ะ เสียดายคักแท้เนาะเนี่ยงามๆทั้งนั้นเลยทุกคน ลูกกำลังดีๆสวยๆ อืม เนี่ยดูดิเหลือง อันนี้ก็เหลืองแล้วทุกคนแก่แล้ว เอ้ย เอายอดมันไปด้วยค่ะ เนี่ยยอดมันเอาไปแบ่ง คนอื่นเขากินด้วย เยอะ ขี้นก มีแต่ลูกใหญ่ๆค่ะทุกคน อันนี้พันธุ์สีขาวนะคะเนี่ย เนี่ยพันธุ์สีขาว งามเหมือนกัน อืม งามงาม มีมะระขี้นกด้วย เนี่ย นี่ก็ด้วยมะระขี้นก ถ้าไม่เก็บมันจะแก่นะคะ เนี่ยมันแก่ไปแล้วลูกหนึ่งลูกเล็ก น่ารักตะมุตะมิ ลูกกำลังสวยเลย อันนี้มันก็แก่แล้วนะเนี่ยทุกคน ลูกเล็กๆเอง มันเป็นลูกลูกข้างล่างอะค่ะทุกคน อันเนี้ยไปดีกว่านี่ค่ะ เหลืองๆแล้วนะคะทุกคนเนี่ย ยอดมะระก็ตัด ถ้าไม่ตัดก็ไม่ได้กินแล้วทุกคนมันมันเลยเวลามันแล้วนะคะ ตัดตัดไป แบ่งคนนั้นคนนี้ ตัดเอาตัดเอา อันนี้เป็นยอดของ มะระขี้นกนะคะทุกคน ถ้าไม่ตัดมันก็ มันก็ไม่ทันกินแล้วนะคะ ก็ตัดตัดตัดแบ่งคนนั้นคนนี้ไป ลูกใหญ่ๆ นี่ค่ะ ลูกพอดีมือค่ะทุกคน ลูกสวยสวย ลูกงามงาม Hier, guck mal. <laughs> Äh, denke hier auch, hier eins. Da. Hier.
เล็กนะคะ แต่ว่ามันแก่แล้ว เอาไปแถมแถมให้กับคนอื่น อาเทีย มากุกมา ได้ ตึง อันนี้ด้วย เอิ่ม ลูกเล็กๆแบบนี้ก็เอาไปเนี่ยเล็กๆ สุกคลาย เล็กๆ ดะ
เก็บผักนางรักไปด้วยนะคะ แถมแถมให้เขาไปคนละนิดคนละหน่อยนะคะ พอให้ได้กินนะคะ เราเยอะค่ะทุกคน <laughs> เอาทิ้งไปมันก็ เสียเปล่านะคะ เสียดายนะคะ แล้วก็มันก็จะแก่เองอัตโนมัติค่ะทุกคน ถ้าเราไม่เก็บกินนะคะ เก็บเอาเก็บเอาค่ะทุกคน ฝนจะตกแล้วนะคะ ถ้าไม่รีบก็ถ้ามันเปียก ถ้าเราส่งผักมันก็จะเน่านะคะ แต่ถ้าแห้งๆเนี่ยผักมันก็จะทนหน่อยนึง ถ้าโดนน้ำนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะทุกคน มันก็จะเน่าไวมากเลยนะคะผัก ปกติเวลาส่งพัสดุที่นี่ก็อยู่ที่ประมาณ สองถึงสาม วันนะคะ แต่มีก่อนหน้านี้นะคะที่เก็บไปให้น้องเขาเป็นแมงลักนี่แหละค่ะ ใบแมงลักนะคะ ประมาณ สองกิโลกว่า แล้วก็ผักอย่างอื่นด้วยนะคะ ก็นานมากเลยค่ะ กว่าจะถึงนะคะ แล้วก็ผักมันก็เน่าหมดนะคะ สงสารน้องเขา อันนี้ก็เลยเก็บไปแบ่งน้องเขาใหม่นะคะ ปีนี้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ค่ะ ปีที่แล้วนี่สูงมากเลยค่ะ ต้นแมงลักนะคะ ปีนี้อากาศไม่ค่อยดีค่ะ
เอามะระชั่งกิโลจ้า สามกิโลกว่า มีแต่ลูกสวยๆ แถมด้วยนะคะเนี่ย จริงๆถ้าเอาออกก็เอาออกได้เนี่ย เนี่ยสองลูกแต่อันนี้เอาแถมค่ะ แถมมันแก่แล้วนะคะ เห็นลูกเล็กอย่างนี้มันก็แก่แล้วนะ นี่ค่ะทุกคนผักที่เราเก็บ มีระขี้นกหน่อยนึง มันไม่เยอะนะคะ ดูอันนี้ค่ะทุกคน มันไม่เน่านะ มันโดนไม้ที่เราทำราวนะคะหนีบ อันนี้มัน ลูกมันไม่ค่อยสมบูรณ์นะคะ แต่มันแก่แล้ว
ตอนนี้ได้ผักตามต้องการแล้วนะคะ ก็จะขอตัวเก็บผักพวกนี้นะคะ กลับเอาไปแพ็คที่บ้านก่อนนะคะ ทุกคน แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ